สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยเรื่องผลไม้ วันนี้เรื่องชื่อของผลไม้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ
วันนี้เราอยู่ในหน่วยของผลไม้กันใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเดินตลาด มีใครเคยไปเดินตลาดบ้างคะ วันนี้เราจะไปเดินตลาดกันนะคะ เราจะไปดูว่าในตลาดมีผลไม้ชนิดไหนบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเดินตลาดกับคุณครูแก้มบุ๋มเลยนะคะ นี่คือสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สตรอเบอรี่มีลักษณะเป็นผลทรงกลมรี คล้ายๆรูปหัวใจเลยนะคะ ตรงขั้วมีกลีบสีเขียว เปลือกมีเมล็ดเล็กๆเกาะอยู่ เมื่อยังไม่สุกจะมีสีขาว แต่เมื่อสุกแล้วจะมีสีแดงอมส้ม เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือส้ม ส้มเป็นผลกลม ผิวเรียบ มีทั้งสีส้มและสีเขียวอมส้มนะคะเด็กๆ เนื้อของส้ม เมื่อผ่าออกมาแล้ว ด้านในจะเป็นกลีบๆ เป็นชิ้นๆนะคะเด็กๆ แล้วจะมีเม็ดอยู่ข้างในนะคะ เม็ดเล็กๆ เวลาที่เด็กรับประทาน เด็กๆอย่าลืมเอาเม็ดส้มออกก่อนนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สีแดงๆ มีขนด้วย นี่คือเงาะใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทานไหมคะเงาะ มีใครรู้จักเงาะบ้างเอ่ย เงาะจะมีลักษณะเป็นผลกลมๆ ผิวจะมีขนๆออกมานะคะ เนื้อด้านในจะเป็นสีขาว จะมีเมล็ดอยู่ตรงกลางใหญ่ๆหน่อย เวลาที่เด็กรับประทาน เด็กๆต้องเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วค่อยรับประทาน ไม่อย่างนั้น ถ้าเด็กๆกลืนเมล็ดลงไปอาจจะทำให้ติดคอได้นะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นสับปะรด สับปะรดมีตารอบตัวรอบตัว ใช่ไหมคะเด็กๆ <laughs> สับปะรดมีลักษณะเป็นทรงกระบอก มีเปลือกแข็ง มีตารอบผล แล้วก็มีกลุ่มใบเล็กๆที่ปลายผลนะคะเด็กๆ เมื่อผ่าออกมาแล้วเนื้อด้านในจะเป็นสีเหลือง องุ่นนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย องุ่นมีสีอะไรบ้างนะ องุ่นมีสีเขียวนะคะเด็กๆ มีสีม่วง แล้วก็มีสีม่วงอมแดงๆนะคะ องุ่นก็จะเป็นพวงๆใช่ไหมคะเด็กๆ ผลย่อยขององุ่นมีลักษณะเป็นรูปทรงกลม หรือกลมรีเหมือนรูปไข่อะค่ะเด็กๆ เมื่อผ่าออกมาแล้วก็จะมีเมล็ดภายในผลประมาณ 1-3 เมล็ดนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นกีวีนั่นเอง ผลมีลักษณะเป็นทรงกระบอกหรือทรงรีคล้ายๆรูปไข่เลยค่ะเด็กๆ เปลือกของผลมีสีน้ำตาลอ่อน มีขนเล็กๆปกคลุมอยู่ทั่วผลเลยนะคะ เนื้อภายในจะเป็นสีเขียวใสๆ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ มีใครรู้จักไหมเอ่ย สีเหลืองๆ นี่คือกล้วยนั่นเอง กล้วยมีลักษณะยาวรี มีผิวเรียบ มีสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆ เนื้อด้านในจะมีสีเหลืองนะคะ ต่อไปเป็นผลกลมๆ สีเขียวๆ มีลาย เมื่อผ่าออกมาแล้วจะมีสีแดง มีเม็ดเม็ด เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือแตงโมนั่นเอง แตงโมมีลักษณะเป็นผลกลม ผิวเรียบ เมื่อผ่าออกมาแล้วด้านในจะเป็นสีแดง และจะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เป็นเมล็ดสีดำ เวลาที่เด็กๆจะรับประทาน เด็กๆต้องเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะไปติดคอ ต่อไปเป็นแก้วมังกรนะคะเด็กๆ ผลเป็นทรงรี ผิวของผลมีกลีบติดอยู่คล้ายๆเกล็ดเลยค่ะ เมื่อสุกจะมีสีชมพูเข้มนะคะเด็กๆ เนื้อด้านในมีสีขาวหรือสีแดง มีเมล็ดสีดำๆกระจายอยู่ทั่วผลเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นอะไรคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลจะมีสองสี มีสีแดง และสีเขียวนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ลักษณะของแอปเปิลนะคะ ก็จะเป็นผลกลม มีผิวเรียบ เมื่อผ่าออกมาจากด้านใน ก็จะเป็นสีเหลืองหรือสีครีม จะมีเม็ดอยู่ด้านในนะคะ เมล็ดจะเป็นสีดำนะคะ เด็กๆ เวลาที่เด็กๆจะรับประทาน เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ผ่าเอาแกนหรือเมล็ดออกก่อนนะคะ มะพร้าว มะพร้าวมีรูปทรงเป็นทรงกลมรี มีผิวเรียบ ผลอ่อนมีสีเขียว แต่พอแก่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล เมื่อผ่าออกมาก็จะเจอน้ำของมะพร้าวใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็เนื้อมะพร้าวก็จะมีสีขาว ต่อไปเป็นมะม่วงใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักมะม่วงไหมเอ่ย มะม่วงมีสีอะไรบ้างนะ มะม่วงเมื่อยังไม่สุกจะเป็นผิวสีเขียวนะคะเด็กๆ เมื่อสุกแล้วผิวของมะม่วงจะเป็นสีเหลือง ผลของมะม่วงจะเป็นรูปทรงรีนะคะ โค้ง มน ปลายรี เปลือกบางนะคะเด็กๆ เมื่อผ่าออกมาแล้วจะมีเมล็ดใหญ่ๆแข็งๆ แบนยาว สีขาวนวล อยู่ข้างในเนื้อของมะม่วงนั่นเอง